ใส่กางเกงสีดำอยู่ยา
เอา
อ๋อ
พริกบ่คือพริกตัวงั้น
บ่ลืมว่าพี่นาเรานะว่า
เออมันต้องให้น้ำตาลได้หลายตำย่อม
ใส่น้ำตาลน้ำเด้อพี่น้อง
เขาใส่กระเทียมน้ำเด้อเบิ่งสีมันเป็นตาแซ่บอยู่ว่าคันใส่เขาใส่ข้าวคั่ว แต่แล้วมันเจ้าเผ็ดตายโลด
คุณแม่ผัวแม่ทำคุณแม่ว่าโผดแท้ เนาะ
นี่เด้อพี่น้อง
เป็นไง
แซ่บ
อ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิตำบักหุ่งกับทอดปลา กับข้าวเที่ยงแล้วครับ ได้เวลาแล้วพี่น้อง มา บัดนี้
พริกอ่ะ
เริ่มลงมือแล้วครับ
แบบมาเอาอันนี้มันอะไรอย่าง เขากลัวนะนี่ เขากลัวไปได้มันมา ที่ตำพี่น้อง ไม่ได้
ทอดไปเลย ถ้ามันแข็งทอดกัน ถ้ามันแข็ง
พอว่าคนเดียว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เพราะว่าปลานี่มันต้องทอดนิ่มๆทอดใหม่มันบ่แซ่บเด้
อันนี้มันต้องนิ่มเนาะ
ทอดนิ่มๆ
เออ
เออนั่น
เฮ้ยดีนะบดา <laughs> เจ้าถ่ายคลิปได้ดิเจ้าก็ถ่ายคลิปนี่
เจอแท้ดิ
เยอะแน่เลย
ไปไหนไปไหนเนี่ย โยนลงมือเลยน้ำตัวนั่นเทลงมือเลยไม่ต้องเท
ว่าอย่าโยนได้เน็ตเอ้ย
นั่นแหละ
นั่นนั่นนั่น
เออ
ปลาสลิดบางบ่อเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ปลาแห้งแดดเดียว
ไปเราหาบ้านไม่ไปหา
เนี่ยมันน้ำมันนี่นะ
มันเป็นนอนที่เราเปล่าเป็นมันทำไม
ใส่รวมกันไปด้วยเออ ที่จริงมันต้องมีหน้าจับเนาะ
แมน โอ้ลืมเอาน้ำมาตักว่ะ นวดกล้องพอดี
อ่ะวันนี้
เอาขึ้นเลย
ขึ้นได้บ่นี่
เออปลาสลิดต้องสอนเรา
ปลาสลิดบางบ่อ
ปลาสลิดแดดเดียว
เรียบร้อย
เอาสองตัวนี้ทอดแค่นั้นให้ เขาจะกิน
คือหลายแท้ เฮ็ดกระทะใหม่อีกแล้วพี่น้องว่า
มันสิใหม่แหละ
น้ำมันนี่บ่ต้องเทใส่หม้อ เอาไปกดด้วยจานมัน
หัวมัน
โอ้ บ่แม่นมันอยากเน่าแล้วเนาะ
เออ
ไหน
นี่เจมันเป็นอะไรไหม
เป็นอะไร
มันเด็กคือมันอยากเน่า
นั่นน่ะ เอาไปแล้วเบิ่งอ่ะ อุ้ย โดน
มันอยู่ในคลิป
นี่ไงบ่
มันอยู่ในคลิป มันบ่เน่า เน่าอะ
กินมันใช่แล้ว
มันอยู่ในคลิปมันเหรอ เน่าอ่ะ กินตัวอ่ะ
กินตู้ๆ แบบมันบ่แห้งอะนะ แบบ
เออ เดี๋ยวเราชิมมึงก่อน เดี๋ยวเราตัดสินใจกินเอา
เอ๊ะ ว่าสิอุ่นนะนี่
เอากินปลาสลิดก็พอ นี่หยัง
หยังแน่
วาย คนเท่าแล้ว
ยกหยังแน่ บอกทุกฟัง
นี่
ใช่ คนเทียมเนี่ย
ฮะ นี่
นี่ตำบักหุ่งอยู่
เออ มันสิละ
ลืม ล้างด้วยแต่ไว้
น่ะ
โอ้ย มาเฮ็ดปลาเก่งถึงพี่น้องเบิ่งตัวน้อยน้อยอีหลีอีหลอนี่เด้
อย่าใส่ตอน มีคนกินอยู่บ่ ใส่รสคันมีคนกิน
ใส่ตอน
นั่นล่ะ
ไปใส่ตำ
สองตอนเลยลงไปเลยนะ โอ้
ว่าตำเด็ดตำไปใส่ตำนมเนี่ย
ลองชิมเบิ่งก่อน ลองตำเบิ่งก่อน มันสิเค็ม มันสิปลาแดกใหม่เฮานะ ฮู้รสชาติ เออ
ทันอยู่ ยุงกัด แซ่บบ่
น่าจะจาง
ชิมเบิ่งก่อนนะ
เอ้า สีมันก็เป็นอันนี้วะ ใส่ลายอยู่
อ๋อ
พริกบ่ใช่พริกตัวฮะ
ข้อยลืมว่าพี่นาเรานะว่านนี่
พริกตัวแม่เนี่ย
ก็บ่ได้ซื้อว่าค่ะ
ชิมก่อนนะ ก่อนที่ตัดสินนั่น จางหรือเค็ม
โอ้โหว่ะ
อ้าว
ชิมแนวใดหั่น ชิมบ่ฮู้
จักมันเป็นอะไรวะ ใส่น้ำปลา มันบ่แม่นปลาแดกเกลือ
สิไป
กันนะ
ตลาดแล้ว
ชิมเบิ่งกันนะ เป็นจังได๋
มันสิไปตลาดแล้วแม่
ตักเลย ตักเลย
อันนี้ก็คือที่ยังมีแต่ผม
พอ
ผมค่ะ
หวานมากกว่าคือหวานสุดรสว่ะ
หวานชูรส
หวานชูรสหยังมันหวานอันหวานน้ำตาล
ว่า
หวานยังกระสร้างสตอนเลย
น้ำตาลบ่ได้ใส่ใส่อยู่อ่ะ
ที่เหลือ
น้ำตาลนั่นน่ะ
บ่
แต่ว่าเขาคั่น
โอ้บ่ม่วนเลยมันคือคันดีวะ
เอาใส่กระปุกใส่หันไว้ใส่หันไว้พริกเพิ่ม
กับข้าวเฮามื้อนี้มีสองอย่างพี่น้อง ทอดปลากับตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้แซ่บๆ ปุ่นกับอันตำบักหุ่ง
นี่บ่ได้ใช้ด้วย
ใส่
อ่ะมากินนำกันครับบัดนี้
แม่นโตเฮาเสีย
มามาพี่น้อง
ไม่เฮ็ดบ่
ได้เบิดเลยนี่ตะกี้อยู่น้ำยา
เฮาเฮ็ดแม่
กับข้าว
อยู่น้ำยาอยู่น้ำยาก็จังซี่ล่ะ ก็เห็นปักกี่เดือนหน่อยบ่ แลออกตะกี้ถ้าเป็น
เจ๊ซ้ำนี่แหละพ่อปูไปหาปลามาได้ไหมดอกของกระทิมลงตารางลงตารางให้เป็ดมันกิน
เอาล้างน้ำแล้วต้มเลยต้มแบบ
ใส่แนวนี้ก็มีบ่วะ
เนาะ มันข่อยเอาเบิดแล้วเจ้ายายไปหาปลากีเดือดนู้ติ เจ้าแม่คุณบอล
นี่ตื่น
ปลาแดกเนี่ยเนาะเขาจะว่าของเก่าอยู่โดนแห่งแสบ
หลายปีก็บ่บูดนะปลาแดก
แห่งกินแห่งแสบบอกของเก่า
ปลาแดกแผลกอง เราอยู่บ้านเอาเผื่อมาแบ่งปลาแดก ฮะ
เอาเด้อ
ไปซิมปลาบ่เป็นตัวได้เด้อ
ไม่ค่อยหาบ้าง
เอาตัวแกงน้ำไม่สมมือหนึ่งถือกินหอดตัวเงี้ยน ไปนี่แกงน้ำไม่สม
เอาไปตักกันที่หมอ
เออเอามาแล้วเนี่ย
เออนี่ว่าอยู่
เอามาแบ่งสดแนววะแห้งๆเลยบุ
ว่าเรื่องน้ำไม่สมลืม
ตักมาเบิดนั่นเดี๋ยวมันเหลือ แบ่งมาจากช้อนเนี่ย
เนี่ยไปข้างนอก
หากับเข็ง
เอามาตั้งกลางก็ได้นะ
อะไรกับเข็งมันกับเข็งกันมันปะนี่มันมีความสามารถแท้
แต่ที่เหลือย่ามันก็ท่อน
แม่หยาโหลดปลาตัวน้อยๆเราก็เฮ็ด
เอา
ตั้งมาละ
ข่อยนี่แบบ
ตั้งเนี่ย
เออน้ำน้ำไปบ่ยาก
น้อยๆก็เฮ็ดเจตากแห้งไว้แบบแล้วเฮ็ดนี่แบบ เวลาไปตากนี่เกลือมันขึ้นเลยสีขาวเข้มปีเลยแล้ว
ซาเกลือขึ้น
อืม
ผลน่ะมันเน่า
แล้วเราก็มึงเจอบ่มีแดดแล้วเราก็ดังไฟ
โอ้บัดที่แล้ว
ย่างเทิงๆแล้ว
นี่ละแนวที่แล้ววันนี้
ไม้พัดลมนะ
แกงไก่เส้นผสม
อันนี้บอกให้ได้นั่งผ่านเลยเนาะมาคุยเห็นเลย
ใครหรอกใครหรอกมันยาคนนี้มันทางกับใครอยู่ ใส่ซีนกเป็นนก
เอาคนสอนแต่ยาแล้วล้างถ้วยกับหนึ่งเขา
อยู่ไว้
บ่ได้เฮ็ดจังเดียวค่ะหนึ่งเขาล้างถ้วยแต่ยาบ่ว่ายาเด้
เฮ็ดข่อย
คล้ายๆกันตัวสองคนนี่
มึงจะกะละเฮาอยากว่า
ยาบ้านอาจารย์ยาบ้านดงหนึ่งเขาลูกไผ่กินหมดล้างถ้วยพร้อม
อันนี้เราล้างคือกันเด้
อืม
บางเทื่อเราเฮ็ดหลายอย่าง
ก็เลยผัวดีแท้ซุ่มนี่
เวลาเราเฮ็ด
ได้แม่ย่าดีแท้วะ
ได้แม่ยาดีคือหยัง
เราบ่มักเหยาะไว้ได้แม่
ข่อยบ่สิบ่ได้ยาดีก็หมู่บ่หั่น
แต่ละคนฟ้าถั่ว
บ่ค่อยตื่นหนึ่งเขาบ่ค่อยหนึ่งเขาแรงบ่ค่อยหนึ่งเขาสู้กินบ่ค่อยหนึ่งเขาสู้พี่อ้ายเอี้ยกินพร้อมบ่ค่อยหนึ่งเขา
ฟังเสียงนกเขาขันพร้อมพี่น้อง
เออผู้ใดว่านกเขาบ่ขัน
ฟ้ามันขันหอดยำเป็นบ่ธรรมดา
เออมันขันหมันยามเว้นถ้าบ่กินเขาอยู่นี่แฮงสิขันกักเดี๋ยวต้องเฮียน
นกเขาตัวนั้นล่ะ
ขันแกงกัน
คันที่ดีในมือหนึ่งห้ามกินหรอก
นั่นบัดนั้นมาจันบ่ขัน
มาใหม่ๆบ่
ย้อนเขา ย้อนข่อยว่ามันนี่ล่ะมันเลยขัน
นะ
น้ำกันก็เอาเสียงนกในโทรศัพท์ให้มันคันมันก็บ่คัน
บ้านนี่หอนยามมันขัน
มาบ่เป็นอะไรมันคือเงียบแต่ว่ามันลืมแน่ว่ะ
จ้ามันเอาว่าเสียเฮานี่มันลืมมันบ่ได้เอาไป
แม่นไปนอนบ่
มันเอาผักมันเด็นมันซื้อกระเป๋าไปนอน
ช่างมันแหละ
ผัวเจ้าดื้อหมดนี่
มันแก้วผ่านมันอยู่ในกระเป๋า
ตากมาแล้ว
มันไปกันง่ายด้วยเนาะ
อืม
เราคิดเลยเจเราถือ
จะนอนค่อยออกไปสิว่าลืมผ้า
อืม
เก็บไว้ไว้แรงจะตาก ตากในห้องเลยมันแห้งเลย
ลมพัดเข้าเลยก่อน
นี่ถ้าพวกมึงกินเด่นนะแม่มันเป็นงานหอนเลย
พากันแซ่บบ่อย่างนี้คือกินกันบ่เป็นตาแซ่บแท้
ไปมึงยมดีกว่าปะ
ฉันบอกว่าอยากกินตำยุ่มข่อยเห็นมันยุ่มข่อยได้ซื้อไว้ว่านนี่
นั่น
เขามาขาย
นี่แนวคือต่อ
ข่อยเลยจะได้บ่อยาก
เห็นบ่พาวกินข้าวกระจอบกระแจบไปตำมึงยมดีกว่า
พวกเพิ่นอยากแต่เพิ่นหน้าเพิ่นเองในห้องแซ่บมาเนี่ย
แม่น่ะจำเองเลยเห็นบ่เนี่ย
ต้องพูดเองบ่ใส่หัว
วางเด่นที่ตาเด้อ
ปัญหาคือปลาแดกได้เจ๊ไปแช่ได้จะบ่ปลาแดกนี่เนาะ
แซ่บโตน่ะนี่เจ็บแต่ที่ก็บ่มีประโยชน์ขวดมันเลยกินแล้วประเดี๋ยว
เนาะอยู่บ้านก็บ่มีปลาแดกขวดคือกัน
ประเดี๋ยวขวดทำตามวิธี
บ่เคยกินปลาแดกขวดเลยปลาแดกนี่
เนี่ยว่าอยู่บ้านบ่มีขวดเด้อพอมีเงินซื้อกินปลาแดกไม่ไห
ตัวจะคู่เนี่ยมันแซ่บตัวก็ฮู้จักตัวเคล็ดลับของพาเฮ็ด
ใส่ชูรส
อันนี้ตำดอกตักออกไว้แล้วมันจะเกิดให้จานอยู่มันเอาละแล้วกระปุก
บ่ กินสไตล์ข่อยได้โตมุนบ่มุนเด้คันมุนหลายมันบ่แซ่บ
เอาเลยเอาเลย
ข่อยจะกินสไตล์เจ้าไหนที่แซ่บ
แม่น
คันเฮ็ดให้ถูกใจเจ้าข่อยก็ว่าสิว่ามันคือบ่แซ่บแท้
จะมักน้ำเลย
อยากมาเป็น
ให้กูข้าวหาตัวตอนกูถึงใจหรอ
หึ
อ่านมุกข่อยเอา
อีหยังบ้านมุโตตัวแห่งสีอันนี้
ตาลนึกออกว่า
ข่อยใหญ่มากข่อยมันมี
โอ้มันใหญ่มีแล้วเนาะ
รุ่นข่อยนิดน่ะมีแล้ว
ตา
เออรุ่นข่อย
รุ่นข่อยนิดบ่มีแล้ว
แสบปากแน่แสบปากลำบากตูด
เลยอ่ะ ใช้พริกหลายโพดเด้อลำบากแม่ตู
มันนุ่มนี่มันเนี่ยอุ่น
เออ
เอาโลดเอาโลด
แห้งเผ็ด
ได้กินสองมื้อตำหลายปานนี้
เบิด
เฮาบ่เสียเฮาบ่เสียเฮาบ่เสีย
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ตำหลายไปเลยได้กินสองมื้อแท้มื้ออื่นก็ได้กินอีก บัดนี้ก็ปล่อยไว้ให้เฮานั่งดมบัดตะแหน่งตะแหน่งตะแหน่งเนี่ยกินมันน่ะ
ถามบอกว่าอีหยัง
มื้อนี้บ่ไปหาบ้านงานเพราะอากาศเย็น
แม่น
เออถ้าอากาศเอาอยู่บ่ได้
เล่งแต่น้ำแล้วแหละสดตำยมเลยจะเบิ่ง
พากันกินข้าวแล้วที่กินตำบักย่อมต่อครับ
ข่อยได้ย่างมาแล้ว
ว่าเฮาสิกิน
บ่เจ้าใจหรอก
เป็นจะได้กินง่ายบ่บูพูดตำเอียนค่อย
มึงน้ำที่ละหน้า
เออมันต้องให้น้ำตาลได้หลายตำย่อม
ใส่น้ำตาลน้ำเด้อพี่น้อง
เขาใส่กระเทียมน้ำเด้อเบิ่งสีมันเป็นตาแสบดีว่าคันใส่เขาใส่ข้าวคั่วแต่แล้วมันเจ้าเผ็ดตายโลด
แม่ผัวแม่ทำคุณแม่มาปวดแท้
เนาะเจ้าเป็น
เบิดไปเบิดไปบ้านเจ้า
เดี๋ยวก็สิบอก
เบิดยังกระตัน
ยังน้องผู้หนึ่งอยู่เด้ล่ะ
โอ้ยน้องเราว่าแม่นี่
นี่น้องอยู่อย่าง
น้องไว้
น้องกัน
บ่มีว่าลูกชายหลาน
เออลูกแจ้ล่ะ
น้องมันกับบักเล็กเนี่ย
เออบักเล็กเลย ตอนนั้นพี่นาจะถามเบิดยังเบิดยังคนว่าบ่แล้ว พี่นาว่าเฮาบ่ได้ถามเจ้าเฮาถามคำตันยัง
แซ่บบ่บัด
โอ้แน่นอนเลย
แซ่บบ่
น่าพักไว้ก่อน
กินข้าวแล้วก็ยังตำบักสมจังซี่ล่ะ
ตัวใส่บ่หลายมันบ่แซ่บคือคำตันเนาะ
ในตู้เย็นไงนี่
ว่า เขาเลี้ยงดุดินะไม่ถึง
สีมันงามเลยว่ะ
ไม่หลายอยู่ ไปจานนึงก็เดี๋ยวเขากินแล้วเขากินแล้วมกลงมัน
ตำมะยม
เราอยู่ก็ตันเลย
เบิ่งดูหน้าเป่าก็ยังบ่ดีโอ้โหเลยเนี่ยขอแข็งเดี๋ยวไปลอง
เป็นไง
แซ่บ
คนเนี่ยไม่กินสมแต่แซ่บแท้ยำบุยบุยเอาไหมครับจันลองมือข้ามกันนะ
น้ำตาลเต็มบ้านน้ำเฮาพี่
เอามานั่งนี่
เนี่ยไหนสุดยอด
แต่มันหมักหวาน
บอกก่อนย่อมแต่ว่า
เป็นไงเป็นไงโอ้ย กินข้าวแล้วยังตำบักยม ผู้ถ่ายน้ำลายไหลแตกจวก
มันกินเขา
แน่นอนค่อยคิด
บ่แม่นยังอันหนึงเด้ กินข้าวแล้ว
เอาเบิดแล้วบัดนี้ถ้วยหนึ่ง
เจ๊บ่ได้กิน
ตัว
เบิดรถ
เจ๊เป็นผู้ปรุง
กินเลย กินเลย กินเลยคำตัน
เรียบร้อย
น้ำลายไหลนำบ่ะ
แซ่บ
แต่ว่ากล้ากินนำหรอก ท้องบ่ดี
ข่อยปั๊มงานบ่ ข่อยคือเห็นบักยมเลยน้ำลายออก เฮาบ่คือเลยอยากเข้า เดี๋ยวเผาเอ้ย มีบักยมนี่นะ
อ่ะ สดสด ตัวคือกินหย่ำหน่วยอันไหนตัวบ่เข็ดแข้ววะ
ต้องยำเลยทีนี้
เขาก็ตำมุนๆ เขาก็เดือดร้อนตัวนี้ เป็นนิดหน่วยหน่วยเก่าอยู่เนาะ มันเข็ดแข้วนะ
นกเขาคันดูปานนี้กินตำบักยมเด้อ วังดีๆ เด้อพี่น้องเอ้ย 7 โมงมาขัน เที่ยงมาขัน ระวังดีๆ เด้อ ตำบักยมพร้อม
อย่ายัดเร็วไป สโลว์โมชั่นเฮ็ดเป็นบ่ยัน จังซี่
ฟ้าว
อันนี้จับยัดปั๊บเลยเว้ย ไปถ่ายนำทัน
ไอ้มักหวานมาหาข่อย
เออ จังจัดตัว โอ้ยเด้อ
เอาเลย
ไม่น่า
แซ่บไป
เอามันไปนอน คันมันไปนอนบ่
ได้ใหญ่
คันมันไปนอนบ่
ผู้หนึ่งมักหวาน ผู้หนึ่งมักส้ม พี่น้องเอ้ย
ไปเอาผ้า คันมันไปนอนมันสิเก็บไว้เรียบร้อยแล้วไว้
บ่ มันจะมีรสหวานจังหน่อย
โอ้ย แต่ละคนนี่ เอาลงไป น้ำลายใหญ่เพียง
ว่าว่ะ
มันเผ็ด
เอา บาดนี้สิลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ปลาแดกบ่แซ่บ ขม
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยพี่น้อง ช่องช่างเดช ชาแนลครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ใส่อีกน้ำตาลจ้ะ